ฮึบ
あの時こいつに言われた言葉の意味が
นี่ครับผมโคตรเท่ มาแล้ว
やっと腑に落ちた気がする。
เหมือนจะเป็นตอน U20 นะครับที่แบบว่าแต่มันก็ ไม่น่าในอนิเมะนะน่าจะแบบมีการดัดแปลงนะครับผม เป็นเหมือนปีศาจสวัสดีทุกคนที่ผ่านทางมาเจอคลิปนี้กันด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง FOZEN หรือเรียกผมสั้นว่าฟอร์สก็ได้นะครับผมและตอนนี้เราก็อยู่ในเกม BlueLock Rival กันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยมีการอัปเดต Nel Rin และ Flow Rework นะครับผมซึ่งเจ้า Rin ธรรมดาเนี่ยกลายเป็น Nel Rin นะครับผมอันนี้ผมไม่ได้สุ่มใหม่เลยนะมันมาอย่างนี้แต่แรกเลยนะครับผมก็คือจากที่มันเป็น Mythic นะครับ Rin แล้วก็กลายเป็น World Class นะครับผมเป็น Nel Rin นะนี่ครับแล้วก็เรามาดูกันที่ Go Effect นะครับผมGo Effect นี่นะครับผมมี 4 อย่างที่เพิ่มเข้ามาเหมือนกันก็คือ Go Effect Emotes Cosmetic และ Banner นะครับผมหรือ Player Card นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราดูที่ Go Effect นะครับก็อย่างนี้คือเท่มากนะครับผมได้จัดมาแล้วบอกเลยว่าเท่จัดนะครับผมคือแบบมาดูอลังการนะครับผมอันนี้คือผมชอบมากเลยนะอีกอันหนึ่ง Emote นะครับไม่ใช่นี้นะอีกอันหนึ่ง นี่อันนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันดูอลังการดีนะครับผมแล้วแบบเหมือนใช้คุณไสยอะไรอย่างงี้ไสยเวทนะครับหรือว่าหลุดมาจากจูจูสึนะครับผมแล้วก็ต่อมา cosmetic อันนี้ผมเฉยๆนะครับมันดูรกด้วยนะเป็นเหมือนตัวลอยๆอ่ะเอาจริงผมว่าเอาเป็นโฟอ่ะโฟเนี่ยเอามาเป็น cosmetic ผมว่าเฟี้ยวกว่าเยอะเลยนะครับผมอันนี้ผมก็ได้จากมันมาจาก Prodigy นะครับผมก็กลายเป็น Destructive Impulse นะครับผมซึ่งความสามารถมันก็คือ Stronger Shot Faster Speed and Basic Shot Turn into Curve Shot ก็คือเหมือน Prodigy นั่นแหละนะครับเหมือน Prodigy เลยนะครับแค่เปลี่ยนมาเป็น World Class แล้วก็เหมือนแรงขึ้นยิงแรงขึ้นนะครับผมแรงขึ้นเยอะเลยนะครับก็ banner card นี้เป็นหน้า Rin นะครับผมเก็บได้ว่านี่หน้า Rin นะแล้วก็เหมือนเป็น RGB นะครับเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับผมประมาณนั้นนะโอเคก็ลองเข้าไปดูในเกมนะครับผมไปลอง skill กันเลยดีกว่าไปเอานี่เพื่อนมาน่าจะได้ให้ใช้น่าจะได้ให้ลองนะครับผมมา skill แรกก่อนเลยนะครับถ้าเรามีบอลนะครับ skill C เนี่ยเราจะสามารถเลี้ยงหลบได้นะครับผมเอา ที่กี้พลาดนะครับ เราไปต่อที่ skill V แล้วเดี๋ยวเราวนมานะครับผม skill V ถ้าเกิดว่ามีบอลเนี่ยมันจะเลี้ยงนะครับผม อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ skill B เนี่ยก็คือปั่นโค้งนั่นแหละครับ นี่นะครับผม นี่แล้วก็เอฟเฟกต์อย่างเฟี้ยวนะครับผมเอฟเฟกต์อย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวรอ skill C cooldown นะแล้วก็ passive ของเจ้าตัวนี้เนี่ยตียิงธรรมดาก็คือโค้งแล้วนะครับนี่ครับ skill ผมมาแล้วเดี๋ยวผมเลี้ยงหลบไปดู นี่ครับ มันจะยิงเลยนะครับ กด C รอบหนึ่งคือมันจะเลี้ยงหลบนะครับแล้วกด C รอบหนึ่งมันจะยิงนะครับซึ่งความโค้งของ skill เนี้ยโคตรโค้งเลยนะครับผม skill C เนี่ยคือโค้งมากๆใช้โคตรยากนะครับผมต้องฝึกนะตัวนี้บอกเลยว่าฝึกกันเยอะแน่นอนนะครับผมskill V ถ้าเกิดไม่มีบอลมันจะเป็นการวิ่งไปชาร์จไป ตัดบอลนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ฮึบ อ้าว แล้วตอนนี้โฟมานะครับผมเดี๋ยวจะยิงให้ดูนะครับครึ่งสนามก็ยิงได้นะ นี่ครับผมโคตรแรง แรงโคตรๆนะครับโฟมันแรงจัดๆนะครับผมนี่ครับแล้วโฟอย่างเท่นะ อันนี้ดู Destroyer Domain นะครับผม มันใช้ตัดบอลได้นะเดี๋ยวผมใช้ดู เดี๋ยวรอตัดบอล นะครับ ฮึบนี่ จะตัดบอลนี้เลยนะครับผมระยะไกลมากนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา skill B ไปปึ๊บ นี่ครับแล้วเราก็ B ปั่นโค้ง ปึ๊บเรียบร้อยนะครับดีมากนะครับตัวนี้แต่ว่าเล่นยากเล่นยากโคตรๆผมไม่เล่นยาก ระดับ godly เลยระดับ tier สูงสุดเลยผมว่าเล่นยากสุดในเกมแล้วตัวนี้ skill โค้งมันเนี่ยเล่นยากจัดเลยนะครับก็ Destroyer Domain เนี่ยใช้ยากมากเดี๋ยวเรารอ Awaken นะครับผมเรา Destructive Charge วิ่งตามนะครับ เอ้า มันไม่ตัดบอลไม่เป็นไร ฮึบ อ๋อแล้วก็ skill ไอ้ Steal Destroyer Domain เนี่ย steal แล้วสามารถยิงได้เลยนะครับกดซ้ำแล้วก็ปั่นโค้งโคตรโคตรเวอร์ นะครับ มันเป็นปั่นโค้งที่แบบโคตรโค้งเลยนะครับไอ้ Destroyer Domain มาเอาว่าเรามาดู skill Awaken กันก่อนแล้วกัน ฮึบ นี่ครับผมโคตรเท่ มาแล้ว
腑に落ちた気がする。
เหมือนจะเป็นตอน U20 นะครับที่แบบว่าแต่มันก็ ไม่น่าในอนิเมะนะน่าจะแบบมีการดัดแปลงนะครับผม เป็นเหมือนปีศาจแบบคอยจับขาจับแขนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมลองปั่นให้ดูนะครับว่ามันปั่นโหดขนาดไหน ดู <laughs> โค้งและไวมากนะครับ บอกเลยว่า skill นี้คือต้องฝึกเยอะแน่นอน โอ้โห <laughs> เร็วเหลือเกิน นี่นะครับมาแล้ว
やっと腑に落ちた気がする。
เอา เดี๋ยวดู skill แย่งนะครับ skill C skill แย่งเอายิงก่อนละ นี่เหมือนพุ่งมาแล้วมากระแทกกันนะครับแล้วก็เตะยัดหน้าเลย อย่างเวอร์ อันนี้เหมือนดอนเลยนะครับ นี่เป็น skill ใน teaser 2ด้วยนะครับผมโคตรเท่นะครับ skill แย่งบอล บอลจะอยู่ตรงพื้นหรือว่าบอลจะอยู่ที่ศัตรูก็ได้นะครับผมขอแค่อยู่ในระยะนะครับ อันนี้ท่าสุดท้ายนะครับ skill B เหมือนกระชากหัวยิง <laughs> เรียบร้อย อย่างเวอร์นะครับผมทำแต้ม 100% นะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวตัว Nel Rin เนี่ย เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันคร่าวๆในเกมจริงกันดีกว่านะครับผมไป let's go ครับก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมสำหรับ Nel Rin ตัวโคตรเก่งนะครับผมก็ใครที่สงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมแล้วก็ ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรไปนะครับอาจจะเป็น Anime Ranger X ที่กำลังจะอัปเดตนะครับผมหรือว่าจะเป็น Basketball Zero นะครับผมประมาณนั้นนะครับโอเคก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย